Yaza เอช เอ็ม ที สองเจ็ดหกศูนย์นะครับ ตัวนี้ test กลึงสแตนเลสนะครับอ่ะ แบบนี้นะครับตั้งค่าไว้แล้วนะครับปรับมาที่ศูนย์นะครับกินครั้งละ ศูนย์จุดสี่ นะครับ กินครั้งละ ศูนย์จุดสี่ มิลนะครับ Yaza เอช เอ็ม ที สองเจ็ดหกศูนย์ ตัวนี้นะครับอ่า กินไปกินกลับได้นะครับกินเกลียวซ้ายเกลียวขวาได้ นะครับเป็น feed direction อยู่คันโยกซ้ายมือนะครับ ถัดมาเป็น feed ความเร็วตัด เอ บี ซี นะครับสามารถตั้งค่าความเร็วตัดกินชิ้นงานช้าเร็วได้นะครับ คันโยกที่สามนะครับตัวนี้ กลึงความเร็วตัดแล้วก็กลึงเกลียวนะครับ โยกขวาก็ความเร็วตัดโยกซ้ายก็เป็นกลึงเกลียวนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นตารางกลึงเกลียว ตอนนี้เราใช้รอบอยู่ที่แปดร้อยเก้าสิบเอ็ดนะครับ เรากินครั้งละ ศูนย์จุดสี่ มิลนะครับเดินออโต้ ตัวนี้เป็นสแตนเลสนะครับสแตนเลสสามศูนย์สี่ ข้อสำคัญนะครับของการกลึงชิ้นงานนะครับ ก็ต้องตั้งศูนย์เมตรนะครับให้ตรงกับ center ของชิ้นงานนะครับ ถ้าตรงแล้วกลึงออกมาชิ้นงานก็จะสวยเงานะครับ การเลือกใช้เม็ดมีดนะครับการเลือกใช้เม็ดมีดของตัว มีดกลึงนะครับมันก็จะมี อาร์ ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดสี่ ศูนย์จุดแปด แล้วก็ หนึ่งจุดสอง นะครับเลือกใช้ให้เหมาะสมนะครับโดยปกติแล้วนะครับเราก็จะใช้อยู่ที่ ศูนย์จุดสี่ กับ ศูนย์จุดแปด นะครับ แต่ตัวนี้นะครับถ้าเราใช้ ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดสี่ เราก็เดินค่าความเร็วตัดมาที่ C นะครับเพื่อให้ตัว เดินออโต้เนี่ยเดินช้าหน่อย นะครับแต่ถ้าตัวปลายมีดของเรา นะครับมีความมนมากนะครับก็คือ R เป็น R ศูนย์จุดแปด หรือ R หนึ่งจุดสอง นะครับแล้วก็สามารถเดินให้เร็วขึ้นได้ นะครับอาจจะปรับคันโยกมาที่ A หรือ B นะครับต้องดูที่ผิวชิ้นงานอีกทีหนึ่งนะครับ โอเค Yaza เอช เอ็ม ที สองเจ็ดหกศูนย์ test กลึงชิ้นงานจริงนะครับ สวยๆเงาๆนะครับ ก็ตัวนี้ทำได้หลายอย่างนะครับ กลึงเกลียวซ้ายได้เกลียวขวาได้นะครับปอกซ้ายได้ปอกขวาได้นะครับกินเข้ากินออก นะครับตั้งค่าความเร็วตัดความเร็วตัดอยู่ตรงนี้นะครับความเร็วตัดอยู่ตรงนี้ก็จะมีค่า A B C เห็นไหมครับมันจะมี C ศูนย์จุดศูนย์ห้า A ศูนย์จุดหนึ่ง B ศูนย์จุดสอง เห็นไหมครับค่าความเร็วตัดในการกลึงปอกส่วนค่าความเร็วตัดในการปาดหน้าก็อยู่ด้านล่างนะครับอยู่ด้านล่างก็จะมี A กับ B นะครับก็เป็นตัวนี้นะครับ ก็ test กลึงสแตนเลสนะครับตัวนี้กลึงชิ้นงานมา น่าจะสองชั่วโมงแล้ว นะครับน่าจะสองชั่วโมงแล้วตั้งแต่ตั้งแต่บ่ายโมงนะครับ ก็กลึงสแตนเลสนะครับตัวนี้เป็นการเดิน auto เวลาจะหยุด auto แล้วก็จะโยกคันโยกนี้ลงนะครับกดลงแรงๆเลยนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับไม่ต้องกลัวเขาจะเจ็บนะครับเรากดลงแรงๆได้เลย แบบนี้นะครับ เมื่อไปถึงอย่าลืมนะครับช่างกลึง ช่างกลึงทุกคนนะครับ ต้องมี ตัวเกี่ยวเศษนะครับเพื่อที่จะดึงเศษออกนะครับ อย่าใช้มือจับนะครับเดี๋ยวมือจะเป็นแผลนะครับ เดี๋ยวมันจะเศษมันจะบาดมือ นี่เมื่อเราดูชิ้นงานเมื่อเข้างานใกล้ถึงนะครับเราก็สับตัวนี้กินความลึก ศูนย์จุดสี่ นะครับ ถึงแล้วนะครับเราก็สับลงแบบนี้ แบบนี้นะครับสับลงไปเลย แล้วก็ถอยมีดคืนนะครับถอยมีดคืน แบบนี้นะครับเราก็ถอยป้อมกลับนะครับพอถอยป้อมกลับเสร็จเราก็หยุดเครื่อง ตรวจชิ้นงานนะครับ ก็ฟิตเครื่องใหม่นะครับตัวนี้ฟิตเครื่องใหม่ ตัว มือหมุนต่างๆก็จะแน่นขึ้นนะครับโอเคผิวชิ้นงานเรียบร้อยดีนะครับตัวนี้กลึงชิ้นงานมา สองชั่วโมงกว่าๆแล้วนะครับก็เดินกันยาวๆดูนะครับ โอเคเครื่องพร้อมใช้นะครับเครื่องพร้อมใช้แล้ว ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับก็ทักสอบถามเข้ามาได้นะครับ Yaza-เอช บี สองเจ็ดหกศูนย์นะครับ โทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก ห้า เจ็ด สี่ เจ็ด สี่ ห้า สาม สาม นะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ